กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมลุงทุ่ง พร้อมน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิล เรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จากตอนที่แล้วในที่สุดชาวอิสราเอลกว่า 600,000 คน ก็เริ่มต้นการเดินทางอพยพออกจากอียิปต์เพื่อไปที่คานาอัน โดยที่พระเจ้าได้ใช้เสาเมฆและเสาไฟในการนำทางทำให้ชาวอิสราเอลสามารถเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยการเดินทางครั้งนี้จะเดินทางไปที่ฟิลิสเตีย แล้วไปยังคานาอัน ซึ่งเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยนมและน้ำผึ้งมากมาย แต่เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่กันดารและยากลำบาก สาเหตุที่ใช้เส้นทางนี้ก็เพราะว่าหากชาวอิสราเอลต้องเจอกับสงคราม ก็จะทำให้ชาวอิสราเอลเปลี่ยนใจและหันหลังกลับไปเป็นทาสที่อียิปต์ พระองค์จึงต้องใช้เส้นทางนี้ในการอพยพ แล้วก็เดินทางไปจนถึงที่เอทาม ซึ่งเป็นชายเขตแดนของที่ที่กันดารนี่เป็นเรื่องราวของ EP ที่แล้วนะครับ แล้วการเดินทางจะเป็นอย่างไรต่อไปเราจะมาติดตามกันใน EP นี้ครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ อพยพบทที่ 14 พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ไปบอกชาวอิสราเอลให้วกกลับไปตั้งค่ายที่หน้าปีหะหิโรธระหว่างมิกดลกับทะเล ซึ่งอยู่ใกล้พอที่จะมองเห็นบาอันเซโฟนให้ตั้งค่ายที่ริมทะเลตรงข้ามบาอันเซโฟนนั้นแล้วฟาโรห์จะพูดถึงชาวอิสราเอลว่าพวกมันกำลังหลงทางหาทางออกจากที่กันดารไม่ได้เราจะปล่อยให้ใจของฟาโรห์ดื้อดึงเขาจะไล่ตามชาวอิสราเอลไป แล้วฟาโรห์กับกองกำลังทั้งหมดของเขาจะทำให้เราได้รับการยกย่องสรรเสริญและชาวอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยะโฮวา
ชาวอิสราเอลก็ทำตามนั้น พอกษัตริย์อียิปต์ได้รับรายงานว่าชาวอิสราเอลหนีไปแล้วความคิดของฟาโรห์และของพวกข้าราชสำนักก็เปลี่ยนไปทันทีพวกเขาพูดกันว่า ทำไมพวกเราทำแบบนี้ทำไมถึงปล่อยชาวอิสราเอลที่เป็นทาสไปง่ายๆอย่างนี้ ฟาโรห์จึงเตรียมรถศึกแล้วพาคนของเขาไล่ตามไปฟาโรห์ใช้รถศึกอย่างดี600คันและรถศึกอื่นๆทั้งหมดของอียิปต์มีนักรบประจำอยู่ในรถศึกทุกคันพระยะโฮวาปล่อยให้ใจของฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ดื้อดึงเขาจึงไล่ตามชาวอิสราเอลที่ยกขบวนเดินออกไปอย่างองอาจกองทัพอียิปต์ไล่ตามชาวอิสราเอลรถศึกเทียมม้าทั้งหมดของฟาโรห์พวกทหารม้าและกองทหารของฟาโรห์ก็ไล่ตามชาวอิสราเอลไปติดๆตอนนั้นชาวอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ริมทะเล หน้าปีหะฮิโรธตรงข้ามบาอันเซโฟน พอชาวอิสราเอลเห็นฟาโรห์และกองทัพอียิปต์ไล่ตามมาติดๆพวกเขากลัวมากและเริ่มร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาพวกเขาพูดกับโมเสสว่า
ไม่มีที่ฝังศพในอียิปต์แล้วหรือไง ถึงพาเรามาตายในที่กันดารแบบนี้ พาเราออกมาจากอียิปต์ทำไม ตอนอยู่ที่อียิปต์เราบอกคุณไปแล้วไม่ใช่หรือว่า ปล่อยให้เรารับใช้ชาวอียิปต์ต่อไปเถอะ อย่ามายุ่งกับเรา ให้พวกเรารับใช้ชาวอียิปต์ยังดีกว่าต้องมาตายในที่กันดารนี้
โมเสสจึงพูดกับฝูงชนว่า
ไม่ต้องกลัวทำใจดีๆไว้ให้รอดูว่าวันนี้พระยะโฮวาจะช่วยพวกคุณให้รอดได้ยังไงเพราะกองทัพอียิปต์ที่พวกคุณเห็นในวันนี้พวกคุณจะไม่ได้เห็นพวกเขาอีกเลยพระยะโฮวาจะต่อสู้แทนพวกคุณให้อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไร
พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ไปบอกชาวอิสราเอลให้ออกเดินทางกันได้แล้วส่วนเจ้าให้ชูไม้เท้าขึ้นและยื่นออกไปเหนือทะเล ทะเลจะแยกออกจากกันเพื่อให้ชาวอิสราเอลเดินผ่านท้องทะเลบนดินแห้งแต่เราจะปล่อยให้ใจของชาวอียิปต์ดื้อดึงพวกเขาจะไล่ตามชาวอิสราเอลไป และฟาโรห์กับกองทหารทั้งหมดรวมทั้งรถศึกและทหารม้าของเขาจะทำให้เราได้รับการยกย่องสรรเสริญและชาวอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยะโฮวาเมื่อฟาโรห์กับรถศึกและทหารม้าของเขา ทำให้เราได้รับการยกย่องสรรเสริญ
แล้วทูตสวรรค์ของพระเจ้าเที่ยงแท้ซึ่งนำหน้าชาวอิสราเอลก็ไปอยู่ข้างหลังพวกเขาเสาเมฆที่อยู่ข้างหน้าขบวนก็ย้ายไปตั้งอยู่ข้างหลังพวกเขาด้วยเสาเมฆนั้นมากั้นกลางระหว่างกองทัพอียิปต์กับชาวอิสราเอลด้านหนึ่งเป็นเมฆมืดทึบส่วนอีกด้านหนึ่งมีแสงสว่างในตอนกลางคืนกองทัพอียิปต์จึงไม่ได้เข้าใกล้ชาวอิสราเอลตลอดทั้งคืน แล้วโมเสสก็ยื่นมือออกไปเหนือทะเลและพระยะโฮวาทำให้ลมจากทิศตะวันออกพัดกระหน่ำไล่น้ำทะเลตลอดคืนจนทำให้น้ำแยกออกจากกันและพื้นทะเลก็กลายเป็นดินแห้งชาวอิสราเอลพากันเดินข้ามทะเลบนดินแห้งตอนที่น้ำทะเลก่อตัวขึ้นมาเป็นกำแพงขนาบข้างทั้งด้านขวาและด้านซ้ายของพวกเขากองทัพอียิปต์ไล่ตามชาวอิสราเอลลงไปในทะเลทั้งรถศึกทุกคันของฟาโรห์และทหารม้าของเขาพอถึงยามสามพระยะโฮวาก็ดูกองทัพอียิปต์จากเสาที่เห็นเป็นไฟและเมฆและทำให้พวกเขาสับสนวุ่นวายพระองค์จึงทำให้ล้อรถศึกของกองทัพอียิปต์หลุดออกมาเพื่อให้ขับลำบากพวกอียิปต์จึงพากันพูดว่า หนีจากชาวอิสราเอลกันเถอะเพราะพระยะโฮวากำลังต่อสู้กับกองทัพอียิปต์แทนพวกเขา พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ยื่นมือออกเหนือทะเล เพื่อให้น้ำกลับมาท่วมพวกอียิปต์ท่วมรถศึกกับทหารม้าของเขา
แล้วโมเสสก็ยื่นมือออกเหนือทะเล น้ำทะเลก็ไหลกลับมาเหมือนเดิม ตอนเช้ามืดพวกอียิปต์ต่างตะเกียกตะกายหนีน้ำนั้น แต่พระยะโฮวาเหวี่ยงพวกเขาลงไปในทะเล น้ำซัดกลับมาท่วมรถศึกกับทหารม้าและกองทหารทั้งหมดของฟาโรห์ที่ไล่ตามชาวอิสราเอลลงไปในทะเลไม่มีใครรอดชีวิตสักคน แต่ชาวอิสราเอลเดินบนพื้นทะเลที่เป็นดินแห้งโดยมีน้ำก่อตัวเป็นกำแพงขนาบข้างทั้งด้านขวาและด้านซ้ายของพวกเขาในวันนั้นพระยะโฮวาช่วยชาวอิสราเอลให้รอดจากเงื้อมมือของกองทัพอียิปต์ชาวอิสราเอลเห็นศพพวกอียิปต์ตายเกลื่อนชายฝั่งชาวอิสราเอลเห็นพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระยะโฮวาเมื่อพระองค์ต่อสู้กับพวกอียิปต์และฝูงชนก็พากันเกรงกลัวพระยะโฮวาและมีความเชื่อในพระยะโฮวาและเชื่อในโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ ครับก็มาถึงบทสรุปของตอนนี้พอตอนเช้าพระยะโฮวาก็บอกให้โมเสสว่าไปบอกกับชาวอิสราเอลทุกคนให้วกกลับไปตั้งค่ายอยู่ที่ระหว่างมิกดลกับทะเล การที่ทำอย่างนี้ก็จะทำให้ชาวอียิปต์คิดว่าชาวอิสราเอลหลงทางจนหาที่ออกจากที่กันดารไม่ได้นี่เป็นกลลวงของพระเจ้านะครับส่วนทางด้านฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์พอได้รับรายงานว่าชาวอิสราเอลไปพ้นแล้วพวกข้าราชสำนักก็เกิดการเปลี่ยนใจทันทีโดยข้าราชสำนักบอกว่าเราจะปล่อยพวกชาวอิสราเอลที่เป็นทาสไปง่ายๆอย่างนี้หรือทางกองทัพอียิปต์ก็รีบจัดทัพตามมาโดยใช้รถม้าศึกถึง600คันและยกกองทัพใหญ่ตามมาทางด้านชาวอิสราเอลก็เกิดการระส่ำระสายเกิดความกลัวขึ้นมาแต่โมเสสก็ปลอบใจทุกคนว่าให้ทำใจดีๆเอาไว้พระยะโฮวาจะช่วยรับศึกแทนเราเองแล้วชาวอิสราเอลก็เดินทางไปถึงทะเลทูตสวรรค์ของพระเจ้าซึ่งนำหน้าชาวอิสราเอลก็ย้ายมาอยู่ข้างหลังเสาเมฆที่อยู่ข้างหน้าชาวอิสราเอลที่นำทางมาตลอดก็ย้ายมาอยู่ข้างหลังเช่นกันแล้วก็เกิดเมฆหมอกมืดทึบฝั่งหนึ่งของชาวอียิปต์เมฆมืดทึบนั้นมีสีดำทำให้ท้องฟ้ามืดสนิทจนมองไม่เห็นส่วนทางฝั่งของอิสราเอลยังคงมีแสงสว่างเป็นกลางวันเหมือนปกติแล้วโมเสสก็ยื่นไม้เท้ายื่นมือออกไปในทะเลทำให้ทะเลแดงแหวกออกเป็นสองข้างคงเหลือตรงกลางที่เป็นพื้นดินแห้งชาวอิสราเอลก็เดินผ่านทะเลบนดินแห้งโดยมีกำแพงน้ำสองข้างซ้ายขวาขนาบอยู่เมื่อชาวอิสราเอลเดินผ่านไปแล้วกองทัพอียิปต์ก็ตามลงไปในทะเลบนพื้นดินแห้งแต่พอกองทัพเดินลงไปบนพื้นดินแห้งกลางทะเลที่ถูกขนาบด้วยกำแพงน้ำขวาซ้ายกำแพงน้ำนั้นก็พังทลายและน้ำก็ทะลักไหลท่วมกองทัพอียิปต์ทำให้มีคนตายเกลื่อนจนทหารอียิปต์ไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวศพของชาวอียิปต์เกลื่อนทะเลมีเพียงชาวอิสราเอลเท่านั้นที่ผ่านไปได้นี่เป็นบทสรุปของ EP นี้นะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปขอเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังมาติดตามรับชมรับฟังได้ใน EP ถัดไปกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอสรรเสริญพระเจ้าขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นตามความมุ่งมา่ปรารถนา EP นี้ต้องจากกันแล้วฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ แล้วไปยังคานาอัน ซึ่งเป็นดินแดน ซึ่งเป็นดินแดนแล้วฟาโรห์จะพูดถึงชาวอิสราเอลว่าโอ้ย อิสราเอลโอ้ย พูดถึงชาวอิสราเอล ให้รอดูว่าวันนี้พระโย อีกแล้วพระโยอีกแล้วเฮ้ย ห้าง ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านขวาและด้านซ้าย กองทัพอียิปต์ไล่ตามชาวอิสราเอล แต่พระโย ยะโยยะโยยะโย ยะโยอีกแยะ <laughs> แต่ชาวอิสราเอล เดินบนแผ่น ดินเดินบนพื้นเดินบนพื้น พื้นทะเลที่เป็นดินแห้ง โดยมีน้ำก่อตัว เป็นกำแพงขนาบ เป็นกำแพงขนาบข้างทั้งนั้น พระยะโฮวาพูดอะไรวะ ช่วย พระยะโฮวาช่วยชาวอิสราเอล ให้รอดพ้น ให้รอดอย่างเดียว
Okay. Yeah.